วันที่ 26 มิถุนาวันต่อต้านยาเสพติดโลก คุณรู้ไหมว่ายาเสพติดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มีอยู่สองอย่างหนึ่งคือผู้ติดยาเสพติด และผู้ทำให้คนอื่นติดยาเสพติด ซึ่งทุกคนในโลกนี้พยายามจะแก้ไขป้องกัน แต่ละประเทศก็หาวิธีการต่างๆนานา การสูญเสียเหล่านี้ ซึ่งสถาบัน Pojacademy เราอยู่กับปัญหา ผู้ติดยาเสพติดและคนที่อื่นทำยาเสพและผู้ที่ทำให้คนติดยาเสพติด ซึ่งเราได้ค้นหาเครื่องมือในการที่จะ ป้องกันและแก้ไขก็เรียกว่าค้นหาโมเดล ผู้ติดยาเสพติด และก็ค้นหาผู้ที่ทำให้คนติดยาเสพติด ซึ่งเรามีคอร์สการศึกษาเป็นขบวนการ เรามีเคสรักษาดูแลมาเป็นระยะ 25 ปี วันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือหลักสูตรการป้องกันแก้ไขยาเสพติดมิติใหม่ของยุค จึงสถาบัน Pojacademy เรามีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งในการที่จะแก้ไขปัญหาชาติ สวัสดีครับ